วันนี้ก็มีประเด็นเรื่องการคิดดอกเบี้ยที่เกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีชาวบ้านนะครับที่เข้ามาติดต่อที่สำนักงานนะครับเพิ่งเมื่อกี้หยกๆเลยครับก็คือว่า เขาได้ไปกู้ยืมเงินจากเจ้าหนี้นะครับก็คือเป็นเจ้าหนี้นอกระบบ แล้วก็คิดดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละสองต่อเดือนนะครับก็คือร้อยละยี่สิบสี่ต่อปีนะครับ ซึ่งเคสแบบนี้ครับเกิดขึ้นเยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าลูกหนี้อาจจะไม่ทราบข้อกฎหมายหรืออาจจะไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับในหน่วยงานต่างๆนะครับก็คือการกู้ยืมเงินนะครับ โดยกู้ยืมจากบุคคลธรรมดานะครับที่ไม่ใช่สถาบันการเงินเนี่ยกฎหมายนะครับได้กำหนดเอาไว้ว่าห้ามไม่ให้เรียกดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับถ้าเฉลี่ยแล้วก็ร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือนนะครับในกรณีที่คิดดอกเบี้ยรายเดือนคราวนี้การที่คิดดอกเบี้ยเกินไปกว่านี้จะเป็นการคิดที่เกินอัตรากฎหมายกำหนดทั้งหมดเลยถ้าเกินร้อยละสิบห้าต่อปีปัจจุบันนะครับศาลฎีกาได้ตีความเมื่อมีการฟ้องร้องคดีกันแล้วก็คือเป็นการที่ ดอกเบี้ยเนี่ย มีวัตถุประสงค์ต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายนะครับเนื่องจากมีกฎหมายห้ามไว้ในส่วนของดอกเบี้ยก็จะตกเป็นโมฆะ เจ้าหนี้จะได้แค่เงินต้นคืนส่วนดอกเบี้ยที่จ่ายไปแล้วนะครับ สามารถนำมาหักกับเงินต้นได้นะครับนำมาหักเป็นการชำระเงินต้นคืนได้นะครับ และอีกอย่างนะครับผู้ที่เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับจะมีโทษด้วยนะครับมีโทษทางอาญาก็คือโทษจำคุกไม่เกินสองปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่สำหรับเจ้าหนี้ที่เป็น เจ้าหนี้ชั้นดีนะครับที่ ให้อาจจะญาติสนิทมิตรสหายนะครับกู้ยืมเงินไว้แล้วก็ ไม่ได้เขียนดอกเบี้ยไว้ในสัญญานะครับแม้เราจะไม่ได้เขียนดอกเบี้ยไว้กฎหมายก็ยังให้คิดได้นะครับถ้าไม่เขียนไว้ในสัญญาก็คิดได้ร้อยละสามต่อปี นะครับ ส่วนกรณีอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าดอกเบี้ยผิดนัดนะครับดอกเบี้ยผิดนัดก็คือ เมื่อถึงกำหนดชำระหนี้แล้วแต่ลูกหนี้ยังไม่ชำระหนี้นะครับเมื่อมีการผิดนัดขึ้นแล้วถ้าเกิดมีการฟ้องคดีคิดได้ร้อยละ ห้าต่อปีนะครับในกฎหมายได้กำหนดรายละเอียดไว้ในลักษณะที่ว่าสามบวกสองนะครับก็จะเท่ากับร้อยละห้าต่อปีครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากเตือนนะครับ ไปยังลูกหนี้นะครับที่มีความจำเป็นต้องกู้ยืมเงินนะครับก็อยากจะเตือนไว้ว่า เราไม่ควรลงลายมือชื่อนะครับในกระดาษเปล่าหรือลงลายมือชื่อในสัญญา กู้ยืมเงินที่ไม่ได้ระบุข้อความครบถ้วน เช่นไม่ได้ระบุยอดเงิน ไม่ได้ระบุดอกเบี้ย ไม่ได้ระบุ วันจ่ายคืนนะครับ อันนี้ไม่ควรทั้งสิ้นนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าเราจะกู้เงินนะครับ ก็อยากจะให้กู้จากเจ้าหนี้ที่คิดดอกเบี้ยตามกฎหมายนะครับ ไม่ใช่ว่าคิดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด เพราะว่ามันจะเป็นการผ่อนชำระที่ไม่จบสิ้นนะครับ